พี่น้องครับ ใครบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่าเพิ่งเชื่อครับ เพราะวันนี้ผมมีดีลที่ซื้อรถแถมเงินแสนมาเสิร์ฟถึงที่ ได้ขับ Fortuner หล่อๆ แถมมีเงินสดติดกระเป๋ากลับบ้าน มีที่ไหนทำได้แบบนี้ครับ พบกับ Toyota Fortuner 2.4G ปี 2019 มาในสีดำยอดนิยม ดุดัน ทรงอิทธิพล ขับไปไหนก็ดูภูมิฐาน เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ทนทาน ประหยัดน้ำมัน ดูแลรักษาง่ายที่สุดใน 3 โลก ไมล์ 121,000 กิโลเมตร วิ่งมาเฉลี่ยปีละ 20,000 โล ใช้งานปกติมาก เครื่องเกียร์สมบูรณ์กริบ ออปชั่นคันนี้คุ้มเกินราคา กุญแจ Keyless บวก Push Start สตาร์ทง่ายแค่ปลายนิ้ว อัปเกรดหน้าจอเป็น Android มาให้แล้ว ดู YouTube Netflix Google Maps ได้ในรถเลย พร้อมกล้องถอยหลังชัดแจ๋ว จอดง่าย ปลอดภัย แต่ทีเด็ดที่ผมอยากให้คุณฟังดีๆ ราคาเสนอขายเพียง 810,000 บาท 810,000 บาท แต่สำหรับลูกค้าเครดิตดี ยอดจัดไฟแนนซ์ได้สูงถึง 900,000 บาท นั่นหมายความว่าฟรีดาวน์ออกรถ0บาท และคุณจะมีเงินเหลือทอนกลับบ้านถึง 90,000 บาท เกือบแสนครับ เอาไปแต่งแม็กหล่อๆ เอาไปปิดหนี้บัตร หรือเก็บไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,011 บาท 84 งวด ผ่อน 13,000 ได้ขับ Fortuner ปี 19 สีดำ แถมเงินเหลือ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ รถสวย สีดำยอดฮิต ดีลเงินเหลือจุกๆ แบบนี้ ใครมองหาโอกาสดีๆ อยู่ อย่าปล่อยผ่านครับ ทักมาเช็คเครดิตด่วน อนุมัติไว รับรถพร้อมเงินทอนกลับบ้านไปเลยครับ